สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ตอนเราเข้าสู่กานต์พาไปนะครับ กานต์พาไป อี พี นี้นะครับนะจะพาทุกคนมาสู่หลุมหลบภัยนะครับ ภัยที่ว่านั้นคือภัยอะไร ภัยจากความวุ่นวาย ภัยจากความเหนื่อยล้า ภัยจากบางคนที่หัวใจแตกสลายนะฮะ มาหาหลุมหลบภัยเล็กๆนะครับนะฮะให้ตัวเองรู้สึกว่า safe ปลอดภัยเป็น safe area safe zone ของตัวเอง เพื่อจะฟื้นฟูจิตใจและความรู้สึกที่ดีๆ ให้หวนกลับคืนมาครับ นี่คือ Little Shelter หลุมหลบภัยเล็กๆ แต่ความสุขไม่เล็กเหมือนชื่อ อยู่ติดแม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่ครับ Little Shelter ถือได้ว่าเป็น Luxury Hotel นะครับ เป็น Luxury ขนาดเล็กนะครับ เพราะว่าที่นี่เขามีห้องพักจำนวนจำกัดนะครับสำหรับคนชิคๆเพียงแค่ สิบสี่ ห้องพักกับ สาม type room หลักๆ เท่านั้นเองนะครับ ที่นี่ครับเขาได้รางวัลการออกแบบต่างๆ มากมายนะครับ โดยไฮไลท์ด้านหน้านะครับที่จะเห็นชัดๆเมื่อคุณมาถึง Little Shelter จะเห็นได้ว่านะครับจะมีแผ่นโพลีคาร์บอเนตเนี่ยแต่เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับนะเขามีการเลียนแบบแป้นเกล็ด ซึ่งถือได้ว่าเป็นวัสดุมุงหลังคาดั้งเดิมของคนในภาคเหนือที่เชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเอาแป้นเกล็ดนะครับแต่ไม่ใช่เป็นแป้นเกล็ดไม้เป็นแป้นเกล็ดโพลีคาร์บอเนตเนี่ยมาร้อยเรียงต่อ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 กันเนี่ย ยาวไปจนถึงสุดตัวอาคารชั้นที่ สี่ เลยนะครับ โดยข้างบนเนี่ยมันก็จะมีการสลับลวดลายออกไปนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้เกิดความที่เขาเรียกว่ามี texture ทำให้เกิดความมี element มี movement ของตัวอาคาร โดยเฉพาะเวลายามค่ำคืนนะครับ เมื่อเปิดไฟในตัวอาคารเนี่ยแสงมันจะทะลุความใสของแผ่นโพลีคาร์บอเนตออกมาเนี่ยทำให้เห็นลวดลายต่างๆได้อย่างชัดเจน และแน่นอนครับไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไม Little Shelter นะครับ โรงแรมนี้ถึงได้รับรางวัลเกี่ยวกับการออกแบบต่างๆ มากมายครับ เพราะว่าทั้งตัวเจ้าของเองนะครับเขาก็เป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงวงการเกี่ยวกับสถาปนิก และทำให้เขาสามารถคว้ารางวัลการออกแบบต้องบอกว่านี่คือบางส่วนนะครับที่เอามาตั้งโชว์ในโรงแรมเนี่ยได้ข่าวว่าทั้งหมดตอนนี้กวาดไปแล้วเกือบ ยี่สิบ รางวัลทีเดียวครับ เวลาที่เรามาที่ Little Shelter นะครับนะโซน area เนี้ยก็จะเป็น Public Area นะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีงานอาร์ตงานศิลปะของศิลปินต่างๆนะครับที่อยู่ในเชียงใหม่เนี่ยมาสลับสับเปลี่ยนในการแสดงผลงานของตัวเองแต่ละ collection นะครับซึ่งถ้าหากใครชอบเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะครับซึ่งในวันที่เราถ่ายทำนะครับเป็นผลงานของคุณวิวสุภเชษฐ์นะครับก็เป็นผลงานสไตล์ที่ค่อนข้างจะสีสันสดใสนะครับก็ใครชอบก็เลือกได้เมื่อมาถึง Little Shelter แล้วนะครับ อย่างแรกที่เราควรทำกับการไปพักที่โรงแรมไหนก็แล้วแต่นะครับ นั่นก็คือการมาเช็คอินครับ ก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวเช็คอินที่นี่ เช็คอินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักครับ ที่นี่เขามี room type ทั้งหมด สาม room type จากทั้งหมด สิบสี่ ห้องเข้าพักนะครับ ซึ่ง room type ที่เราจะพาไปชม room type แรกก็คือ Cozy นั่นเอง อืมแต่แนวขึ้นมาห้องนี้เลยนะฮะห้องนี้เป็น type room ที่เล็กที่สุดของ Little Shelter นะครับนะฮะเราเรียก type นี้ว่า Cozy นะครับตอนนี้ผมอยู่ห้อง สี่ศูนย์สี่ อยู่ชั้นบนสุดของของตัว Little Shelter จะเห็นได้ว่านะห้องนี้เขายังมีความชิคๆน่ารักน่ารักอยู่มากๆ ในลักษณะของ wall decoration นะครับเขาก็ยังคงคอนเซปต์ที่เหมือนอยู่กับด้านหน้าของตัวโรงแรมนะครับก็คือเขาจะตัดเนี่ยแผ่นวัสดุต่างๆเนี่ยรวมถึงแผ่นกระจกเนี่ยครับนะฮะให้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีการซ้อนทับกันลักษณะเหมือนกับแป้นเกล็ดของการมุงหลังคาของภาคเหนือนะครับใครที่เป็นคนเหนือ หรือว่าเคยเห็นบ้านแบบเหนือโบราณเหนือล้านนาจะรู้จักแป้นเกล็ดเป็นอย่างดี ก็เป็นการล้อเอาวัฒนธรรมนะครับที่เป็นของดีของภาคเหนือเนี่ยเอามาใส่ไว้ร่วมผนวกกับความทันสมัยใน Little Shelter ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะเรามาอยู่ร่วมกันนะเพราะว่าเจ้าของเขาก็ไม่ใช่คนเชียงใหม่เนาะแต่เขาอยากอยากมาอยู่เชียงใหม่ อยากมาทำโรงแรมเชียงใหม่เขาหลงรักเชียงใหม่ฉะนั้นเขาต้องชอบของที่นี่เขาก็เลยอยากจะเอาสองอย่างนั้นมารวมด้วยกัน และเมื่อมารวมกันแล้ว ผมว่ามันลงตัวมากๆครับ อันนี้คือให้ทายนึกออกไหมทำอะไรให้ทาย อันนี้คือ ราวเสื้อผ้านะครับนะเขาปล่อยจอย ปล่อย open ให้เป็นอิสระนะครับทำให้รู้สึกว่าการเข้าพักนั้นมันไม่ต้องมีรูปแบบแล้วก็ไม่ต้องมีฟอร์มของโรงแรมที่ชัดเจนว่าจะต้องมีตู้แบบนี้มีที่วางแบบนี้ ทุกอย่างมันสามารถปล่อยจอยแล้วก็ flexible ได้ ที่สำคัญคือที่นี่คือหลุมหลบภัย ใช้ชีวิตสบายๆ ให้รู้สึกว่าปลอดภัยและมีความสุขกับการพักที่ Little Shelter ก็พอครับ ว้าว อันนี้เข้ามาอีกหนึ่ง room type นะครับ ที่นี่ก็คือเป็น Comfy ซึ่งมันจะ bigger ใหญ่กว่านะครับ Cozy จะเห็นได้ว่าเขายังคุมคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นแป้นเกล็ดนะครับก็คือล้อมาจากแป้นเกล็ด แล้วก็อันนี้เป็นสีดำเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้เราไปเป็นสีขาวเนาะมันหยินหยางเลยอะ feeling แบบว่า เฮ้ยสีสันอะคือถ้ามีเวลา สัก สิบสี่ วัน สิบสี่ คืนที่เชียงใหม่จะนอนที่ Little Shelter สัก สิบสี่ ห้องก็เปลี่ยนบรรยากาศได้หมดเลย ก็สามารถทำได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นมุม นะฮะ ของที่เขามีให้ นั่งเล่นตรงนี้นะนั่งคุยเผื่อคนที่มาด้วยก็ไม่ให้นอนก็มานั่งแบบว่าเท้าคางแบบนี้ นั่งอ้อนๆแบบนี้ได้ <laughs> ชิลๆสบายๆคือ การมาพักผ่อนที่เชียงใหม่นะครับนะโดยเฉพาะการแบบมาอยู่แบบเนี้ยเพื่อมา retreat ตัวเองบางคนบอกว่า เฮ้ยฉันอยากจะมากับเพื่อน อันนี้ก็ feel fancy feel สนุกสนาน แต่บางคนบอกว่ามาคนเดียวได้ไหม หลายคนทำกันอยู่นะครับ แล้วก็ทำให้ชีวิตรู้สึกว่าบางทีการอยู่คนเดียว การมาเที่ยวคนเดียวมันไม่ได้เปล่าเปลี่ยว แต่มันการสร้างพลังในจิตใจให้มีความกล้ามากยิ่งขึ้นได้นะ เตียงที่เขาใช้นะครับ ในห้องนี้ก็เป็นเป็น king size นะครับดูความนุ่ม อืม อยากกระโดดลงไปอยู่ในหลุมหลบภัยห้องนี้เลยครับรู้สึกนุ่มมาก และความพิเศษที่มันเพิ่มขึ้นมา ที่มันเพิ่มขึ้นมาจาก ตัว Cozy นะฮะก็คือใน Comfy เนี่ยเขาก็จะมีโซฟาตรงนี้ให้ไปนั่งดูทีวี นั่ง joy กับ snack หรือว่าเครื่องดื่มที่เราสามารถจะออเดอร์สั่งมาจากเคาน์เตอร์ข้างล่างนะครับที่เป็นบาร์ตรงที่เราเช็คอินตอนแรกเนี่ยก็สามารถสั่งมาได้ เหลียวมองไปข้างหน้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ห้อง สามศูนย์หนึ่ง นะครับนะก็จะเห็นแบบมีต้นไม้ขนาดใหญ่ที่เป็นเหมือนกับไม้ที่อยู่ดั้งเดิม ตั้งแต่ก่อนสร้างโรงแรมเนี้ยเขาก็เก็บรักษาเอาไว้ แต่ที่แน่ๆครับ ไม่ว่าคุณจะนอนห้องไหน เมื่อคุณอยู่ที่ terrace คุณได้เห็นวิวแม่น้ำปิง หรือคนเหนือเขาเรียกวิวน้ำปิงเนี่ยชัดเจนทุกห้องอย่างแน่นอน แต่แนว <laughs> มาถึง type ที่ใหญ่สุดของ Little Shelter นะครับ type นี้เขาเรียกว่า Happy Shelter นะครับ ก็โอ้ ใหญ่สุดจริง แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่จะจอง type นี้เขามีแค่ห้องเดียวเท่านั้นนะครับฉะนั้นถ้าจองมาจองห้องนี้ต้องใช้เวลาในการจองพอสมควรเพราะว่าคนชอบจองห้องนี้กันเยอะ แล้วก็อย่างในวันที่เราถ่ายทำเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็จองเต็มอยู่นะครับ แต่คนจะเข้าพักเนี่ยเขามาช่วงเย็น เราก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาถ่ายทำห้องนี้ ห้องนี้ก็จะมีเป็น shower rain นะครับ แล้วก็มี bathtub นะฮะ ซึ่งห้องอื่นก็จะไม่มีนะครับ เข้ามาก็จะมีแบ่งกั้นสัดส่วนชัดเจน ส่วนเตียงนอนนี่ก็เป็นเตียงใหญ่ king size ก็ จริงๆแล้วก็เหมือนกับห้อง cozy สองห้องอ่ะ แล้วแบบว่าเชื่อมต่อกัน แล้วก็แยกส่วนต่างๆในการใช้งานออกไปอย่างชัดเจนขึ้นนะครับนะ ก็มองเห็นวิวอยู่เหมือนเดิมนะครับโอ้ห้องนี้ดี แล้วก็อีกห้องนึงอีกโซนหนึ่งนะครับ ปกติเราเข้าประตูหน้านะครับตอนนี้เรากำลังย้อนจากห้องน้ำออกมาประตูหน้า นี่ก็ปิดแยกสัดส่วนชัดเจนนะครับเผื่อเรามีเพื่อนมา เนาะอุ้ย <laughs> เออขออีกที อืม เผื่อเรามีเพื่อนมา มาแล้วก็ นั่งจอยตรงนี้ได้เลยเต็มที่ หรือออกเผื่อแบบ อีกคนอยากนอนแล้ว ไม่ไหวง่วง อีกคนบอกว่าเฮ้ยฉันอยากจอยอยาก drink ก่อนนะ ก็สามารถที่จะมาใช้ Facility ส่วนนี้ที่ที่เป็นแบบว่า living area ของห้องของตัวเองไม่ใช่ของส่วนกลางนะ ได้อย่างเต็มที่ก็สามารถทำได้ โอเค เราได้ดูสาม type ไปแล้วนะครับนะฮะแล้วก็หลากหลายรูปแบบห้องที่มีความพิเศษของ Little Shelter ทีนี้เราจะไปดูส่วนอื่นๆที่เป็นส่วนกลางของ Little Shelter กันบ้างครับ จริงๆ การมาพักที่ Little Shelter นะครับผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ย เงียบสงบแล้วก็สบาย แล้วก็ตรงนี้คืออยู่ติดแม่น้ำปิงนะครับแล้วก็อยู่ใกล้สะพานนวรัตน์แค่นิดเดียวเอง จะเรียกว่าจะเข้าไปเที่ยวส่วนต่างๆของเชียงใหม่เนี่ยมันก็จะไปง่ายมากๆ ใกล้สนามบินจากตรงนี้ออกไปทางเส้นหนองหอยไปสนามบินก็ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที เรียกว่าสะดวกสบายทั้งมาแล้วก็กลับเลยนะครับ ส่วนบางคนบอกว่าเอ้ยอยู่เชียงใหม่อยู่แล้ว หรือว่าอยู่อาอำเภอใกล้เคียงเนี่ยอยากจะมาจอยความสุขที่นี่บ้าง อยากจะมาสร้างหลุมหลบภัยสั้นๆที่นี่แต่ไม่เข้าพักได้ไหม ผมแนะนำครับ เพราะว่าที่ตรงนี้คือใน Space Area ตรงนี้นะครับเขามีทั้งเอ่อเป็นเหมือนกับมินิคาเฟ่มีเครื่องดื่ม เครื่องดื่มกาแฟ กาแฟที่นี่ใช้เมล็ดกาแฟดีมากนะครับ ในช่วงเย็นๆเนี่ยเขาก็จะเป็นทำเหมือนกับเหมือนกับเป็นบาร์ก็คือมีทั้งเครื่องดื่ม มีทั้งแอลกอฮอล์แล้วก็ non แอลกอฮอล์แล้วก็เป็นรีสอร์ทอาหารที่นี่อร่อยมากด้วย อยากให้ลองมา test ดูถึงแม้จะไม่ได้พัก แต่คุณก็จะมาร่วมแจม Facility ที่นี่ได้นะครับ จริงๆวันนี้ผมเลือกเครื่องดื่มไปแล้วหนึ่งแก้วนะครับนะมาอย่างอ้าวพูดถึงมาพอดีเลย คืออันนี้ อันนี้ใช้ชื่อว่าอะไรนะครับ Strawberry Cucumber เพราะเมื่อกี้ตอนที่ผมไปที่เคาน์เตอร์เนี่ยเขาถามผมว่าอยากจะสั่งอะไรดี ผมบอกว่า Surprise me <laughs> แล้วเขาก็ surprise มาให้ผมเรียบร้อย Strawberry Cucumber ครับคุณผู้ชมดูหน้าตาแก้วนี้น่ากินมาก สะพานขัวเหล็กนะครับถือว่าเป็นหนึ่ง location ที่น่าสนใจของจังหวัดเชียงใหม่หลายคนชอบมาถ่ายรูปนะฮะเที่ยว outdoor แบบนี้แต่งตัวเต็มยศขนาดนี้นะครับนะทั้งกางเกงยีนส์ขายาว ทั้ง T-shirt นะครับทั้งแจ็คเก็ตหลายคนคงสงสัยว่า เฮ้ย การไม่ร้อนเหรอเหงื่อไม่แตกเต็มตัวเหรอบอกเลยครับว่าสบายมากๆครับ เพราะว่า all clothes ของผมในวันนี้คือ Calvin Klein Jeans นั่นเองนะครับ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับนะฮะทั้งแบบว่านี่ดูกางเกงตัวนี้นี่คือเทคโนโลยี Eco Cool ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงแล้วก็มันดีจริงเหมือนที่เขาโปรโมทโฆษณานะครับนะฮะ Eco Cool นะครับก็จะช่วยทำให้เรานะครับปรับอุณหภูมิภายในเนี่ยคือจริงๆอากาศร้อนๆแบบนี้กับกางเกงขายาวเนี่ยป่านนี้ข้างในเนี่ยเหงื่อไหลลงไปถุงเท้าเรียบร้อยแล้วแต่อันนี้บอกเลยครับว่าสบายตัวมากทำให้คุณนั้นรู้สึกสบายทุกการสวมใส่กับทุกอากาศของประเทศไทยนะฮะเสื้อทีเชิ้ตตัวนี้แจ็คเก็ตตัวนี้ก็เป็น Calvin Klein Jeans นั่นเองครับ ออกมาจาก Little Shelter นะครับแวะที่ขัวเหล็กนะฮะหรือว่าสะพานเหล็กกันแป๊บหนึ่งนะครับก็มาถึงที่นี่จุดหมายสุดท้ายของ อี พี นี้ครับนี่คือ Wu Cafe Gallery and Lifestyle นะครับที่นี่นะครับเขาเป็นมากกว่าคาเฟ่นะครับเพราะเขามีอาหารอร่อยอร่อยนะครับแล้วเขาก็มีของฝากที่เป็นไลฟ์สไตล์เหมาะกับทุกคนที่มาเที่ยวเชียงใหม่ ชมดูนะฮะนี่คือเค้ก homemade ที่เป็น signature ทุกตัวบางร้านเขาจะมี signature หนึ่ง สามตัวแต่สำหรับ Wu Cafe Gallery and Lifestyle ทุกตัวเป็น signature เค้กมาดูโอ้โหนี่แต่ละตัวแบบว่าน่ามาก เดี๋ยวเลือกเดี๋ยวเลือกเดี๋ยวให้ทายดีกว่าผมเลือกตัวไหนเอาสักสามตัวเนาะเดี๋ยวไปกินให้ดูในรายการ อาจจะที่แน่ๆเอาอันนี้ก่อนแล้วกันตัวเนี้ยเขากำลังเป็นกระแสนิยมเนาะลอดช่องแต่เขาก็ทำไม่เหมือนที่อื่นนะเขาทำเป็นสไตล์บูนะครับมาดูไหลมาดูไหลมาดู โอ้มีครบมาก อันนี้ด้วยเอาอันนี้ด้วยดีกว่า ขออนุญาตซน น่ากินมากน่ากินมาก อ่า โอเค เดี๋ยวไปเลือกกันดูว่าจะกินชิ้นไหนนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนครับกับ อี พี นี้นะครับนะใครที่อยากจะปลีกชีวิตวุ่นวายนะครับมาพักผ่อนแบบสงบๆเหมือนมีหลุมหลบภัยแบบ privacy ที่เชียงใหม่ติดริมแม่น้ำปิงนะครับมาเลยครับที่ Little Shelter นะครับแล้วก็มาหาของอร่อยซึ่งอยู่ใกล้ๆมากๆเลยจาก Little Shelter เนี่ยถ้านั่งรถมาเนี่ยเรียกรถแดงมาก็ได้นะครับมาที่วูเนี่ยก็ไม่เกิน ห้า นาทีรับรองว่าคุณจะมีความสุขที่สุดกับการมาเที่ยวที่เชียงใหม่นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ Little Shelter ด้วยนะครับถ้าอยากจะจองโรงแรมก็ไปที่แอปพลิเคชันพิมพ์คำว่า Little Shelter ได้ทุกแอปพลิเคชันเลยนะครับ รวมถึงที่นี่ด้วยนะครับ Woo Cafe Gallery and Lifestyle นะครับ ก็มาจอยมาชิลได้ทุกวันนะครับ ยกเว้นวันพุธเขาปิด หนึ่ง วันนะครับ ขอบคุณวู ขอบคุณพี่ชัดเจ้าของร้านด้วยนะครับ และที่ลืมไม่ได้ครับ ชุดพิธีกรวันนี้ครับ นี่คือ Calvin Klein Jeans นั่นเองครับ Calvin Klein Jeans ครับนะฮะรุ่นนี้กางเกงนี้ผมชอบมาก Eco Cool นะครับ รวมถึง T-shirt และก็แจ็คเก็ตขอบคุณ Calvin Klein Jeans ครับ ขอบคุณ ซี เอ็ม จี Central Marketing Group นะครับ ที่เอื้อเฟื้อเสื้อผ้าพิธีกรในการถ่ายทำครั้งนี้ด้วย และใน อี พี หน้ากานต์จะพาไปไหน ถ้าอยากรู้กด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  subscribe สิครับนะฮะกด subscribe กดติดตาม กด follow และแชร์คลิปของเรานะครับ เพื่อจะให้ทุกคนได้รู้ว่าการไปเที่ยวกับกานต์นั้น มันมีความสุขขนาดไหน เจอกัน อี พี หน้านะครับ